อักเอากันเด้อ อักเอากันเด้อลูกปากให้เฮา
ตาเจ้าของมาใส่กระตาบ่ระวัง เอาดอกนี้โชว์สิเนี่ย
ยังไม่ทันสรุปนะเนี่ยยังมาบ่ครบ
ถ่ายเป็นรูปไหม
ชบาป่าไปดิ
งามเนาะ
งานเข้า
บ่เข้าดอกซ้ำนี่
แต่
มันต้องส่ง
เออมีแม่แห้งคนหนึ่งน้อยนั่นคนเดียวก็ขึ้นแล้ว
อืม
ยกเนาะยกตูดขึ้นงี้นะ
ยกตัวขึ้นเอาหินหนุน สัมภาษณ์
มื้อนี้พบกับทีมงานคุณภาพอีกแล้วครับ
ธรรมชาติบำบัด
กว่าจะเขาออกจาก
นี่เด้อเนี่ยน้ำผู้ใดนะขวัญ
สวัสดีครับ
กว่าจะ
ตะกร้าเขาไม่เอาไปแต่นะ
เออ
เมื่อนี้พากัน ทำท่ามาหาเห็ด
อืม
อากาศมันร้อน
อืม
ครับ
โอ้
อากาศมันร้อน
รถติดเบอร์แบบเนี้ย
คล้ายๆว่าเห็ดมันกำลังเริ่มที่ออก
มื้อนี้ภารกิจมาตามหาเห็ดหยังนะ
น้ำไผ่ เห็ดปวก
นั่นละน้ำสันนั่นละ
อันอยู่ในรถนั่นน่ะ
เห็ดปวกฝูงใหญ่
อืม
เหนื่อยหลายแห้งบ่มีแห้ง
ปวกฝูงใหญ่
ใส่เมียนางเดี๋ยว ใส่พอลงรถมาก็พอเลยแต่ เห็ดหยังเบิ่งก่อนนะ
เห็ดไข่ใช่ไหม
น้องหูมองนะ
เสียนเนาะ
พอลงรถมาได้เลยเนี่ยเนี่ย
เสียนเห็ดเนาะ
เนี่ย
เอา
ดอกใหญ่ปะ
เจี๊ยบ ยังไม่ถึงคราวเลยแก
มองเดียวด้วยเนี่ยเฮ้ย
แกดูเขาได้เถอะ
มองเดียว
เออ
ไปเพื่อนเอาบ่เบิดเพื่อนคนเดียว
ไป ทีมงานคุณภาพวันนี้
งั้นเป็นยังวะ
ตามล่า
เออ
เห็ดปวกกัน
มันก็ออกดีเดี๋ยวละ
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ที่สามสิบ
นี่วันที่สามสิบ
พรุ่งนี้หวยออก
สามสิบสิงหาเนี่ยมันออกน้ำมันนี่ด้วย
อืมเอาดู
เบิ่งดู ห้อยฝนตก มันน่ะ ห้อยฝนตกอันมันอันนั้นเบิด นั่นน่ะ
มันฝนตกก็เพราะมันมันดอกมันเปลี่ยนด้วย
เออเด็กเปลี่ยนเบิด
บ้านหนองแวง
สงสัยด้วย มองนี้ไม่เลิกที่เขาเคยลงไปตะเกีย นั่นละมึงนั่นแหละฉันเคยได้ตะเกีย เอาห้อยแหลกงวดก้อนสันมาเขาก็เอาแหลกคือกันด้วย เนี่ยมองนี้แหละที่เคยได้นะ มึงเคยได้นะ เสียเบิ้ง
พวกใหญ่พวกน้อย
มีสองดอก เออ
มันออกว่าเบิดนะ
พวกน้อย
มันตกน้อย ตามมือนั่นนิดนะ
อืม หาเบิ้งอ่ะ อ่ะ
กำลังจูม
มันมีเท่านี้แล้วนะ มันตกข้างนั่นเน็ตนะ
มันตกค้างตั้งหวดก่อน ถือว่า
เห็ดอีหยังเนี่ย โอ้เห็ดแดง
อันนี้อย่างเห็ด โอ้เห็นไหม
เอามื้อนี้จะหมูหรือจะ
จ้องจ้องกันนี่แล้ว
มื้อนี้หมูหรือจะ เงียบปิดเลยแหม่เจ็บได้หลายกูมูว่ะ
ตะกร้า ใจเย็นนะได้นะ
ถือซะสว่ามาชมธรรมชาติ
เดิน ใจเย็นปุ๊บ
อืมน้ำแป้งเอาเสร็จละ
หลายดอก
อืม เห็ดปวกด้วยนะยายนบ เห็ดปวก โอ้ยแต่มันก็จะบออกหมู โอ้ยเนาะจังแม่นเนาะ มีสองดอกเขาก็ต้องถ่ายมันสวยงาม อืม
กบนะว่าซุ่มดอกกระเจียวน่ะเน็ตว่า เขาเตะทิ้งว่าเขาบ่เอาดอกเก็ตนี่เนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้หักดอก หมู่บ่ใหญ่นะหมู่ละสองสามดอกนี่ เฮาบ่พ้อหมู่ใหญ่ปานใดเด้อรอบนี้ แต่ว่าก็พ้อเรื่อยๆก็ดีอยู่ หมู่นี้เท่าใดสามดอก อันนี้เด้ สี่ดอกห้าดอก พ้อหมู่น้อยๆหมู่นี้ได้ ห้าหกดอก อันนี้หมู่หนึ่งบางหันได้ห้าหกดอกคือกัน อ่าเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกโอ้ มันออกรอบนี้ออกห่างๆวะ นี่เด้ พอได้อยู่รอบนี้ ได้เพิ่มมาอีกสาม เดี๋ยวเราส่องเบิ่งกันเด้อ มันต้องมีแล้ว ถักดอกบ่ใหญ่ โอ้ยอย่าฟ้าวหัก ข้างๆกัน เดี๋ยวเราจะย่างเบิ่งให้ทั่ว จ้ะ โอ้ยมันจิโรยล่ะ ข้างๆกันกับว่าหัน เห็ดปวก โอ้ พออีกแล้วดอกหนึ่ง บ่ไกลกันบ่ไกลกันเดี๋ยวเราจะหาเพิ่ม นี่ หลายดอกแล้วเด้ พออีกแล้วพี่น้องนี่สามดอก นี่ กำลังจุ่มๆน้อยๆอีก นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาตัว โอ้ย โอ้ขาด นี่ เราต้องเก็บแล้วล่ะ ขายาว ไปเลยเจี๊ยบเต็มตะกร้าเลยที
เออ
ไป อืมยังใครแน่ เดี๋ยวทีมงานคุณภาพตามล่าเห็ดปวก ยังบ่สิ้นสุดแค่นี้ ต้องเต็มกระตากลับบ้านเสียงว่า
มันต้องออก มันต้องออกจากหนึ่งนึงแหละ เนาะแต่เราไม่พ่อเอง
อืม เธอมีแหง
มันอับยาแน่นเดี๋ยวที่มันอับ
มาทางพี่เด้อ นางร้อยพี่เด้อ ไป
นี่ละเปี้ยนรถจอดนะ
อืม เมื่อก่อนนั่นเนี่ยได้ร้อยนี่แล้วกับเออ
ยังว่าน่ะมันน่าให้ลงมาน่ะเปี้ยอยู่เนี่ย
อะไรวะ นั่นเนี่ยได้ร้อยนี่กับ กับแม่ปู แม่สายคือหมอสายเราหยับแหลก
เออเนี่ยมันน่าอยู่นี่นะสนุกมันน่าให้เขาลงไปได้สนุก ลงไปขึ้นมาลิ้นหอยเหือนนะ
เจ้าว่ามั้งมันเอาลงมั้งแกหมอสาย
อย่างมาคักแท้เอา
หินก้อนนี่อันสันตกนะเนี่ย ฉันขึ้นไปยืนทั้งบนแล้วมันกิ่ง
คิดว่า
อืม
เฮ็ดงานบ่มันปัญหาเหตุได้ที่บอกให้ อ้าวลงไปพร้อมแล้ว ยาดมพร้อมยัง
<laughs> นี่นี่ห้อยรถวิบากมันแหลกไอแหล่ด้วยค่ะ
เออมันลงมาอย่างนี้
มันขึ้นมา
รอบนี้ม่วนตาผม
โบบ่ได้หมุน
จังหวานบ่
ตาตะมูเนาะ
แกงไก่หอมแท้
อืม มันลงเขา
อืม ตามมาตาม คนฟ้าไล่สุดกระไดเออ เกิดชวนไปกลับอันมันนะ ทำงานไม่ขยันเท่านี้นะจะบอกให้ไม่มีความพยายามเลย
ใช่ เฮ็ดงานนี่เมียหน่อยหนึ่งเสาละ
เฮ็ดแป๊บเดียวนี่วะ ไงค่ะ
สั่นคอยไป
อืม
หาเห็ดนี่บ่จมเลยไปอย่างเดียว ธรรมดา
งานนี่เหมือนจะเป็นลมใช่ไหม
อืม พ่อใหญ่ดวงนี่คัก
หาเห็ดในย่างคือเบิดมือเบิดคำเขาน้ำเมื่อกี้
ที่กายนี่พ่อใหญ่ดวงว่า
กระจายบุมันมีก้อนเข้าแต่ปลาแจ้งเนาะ
อืม
กระจายมีก้อน
อืม
นาน่ากระเจียว
หาเดินในปลาหางมูนี่แหละ
แต่หากแต่ว่าพวกมันบ่มีสีแดงว่าจะได้สีแดง
อู้งามแท้
อืม
ไปได้แล้ว
มันมีสีแดง อย่างนี้แหละแต่สีแดง
ก็เจียว
เออคันพ่อสีแดงน่ะที่เอานะ
อยู่โน่นนี่เนาะ อยู่ดอยเนาะสีแดง
อย่างน่ะ
รูบึ้งครับ
หูเบิ้ง
อืมเฮา
โอ้หูใหญ่เด้อพี่ไอ้
บ้านเฮาที่บ่ค่อยเห็นแล้วเพราะว่ามันสูญแนวครับบึ้ง บ่ขุดมันดอกเอาไว้แต่ เห็ดพันธุ์
อืมหูใหญ่มาก
อืมหูใหญ่มาก
เอาไว้ปล่อยให้มันเป็นพันธุ์ต่อไป
แพร่พันธุ์ หายากครับ
ไหน
อะไร
ดูบึ้งไง
อุ้ยเอ้าฉันทำไมไม่เห็นเห็นเจี๊ยบ เป๊ะพี่ไอ้ดอกยังไงเลย เว้
เนี่ยคุ้มบ่
ยคุ้มคุ้มคุ้มคือคือ
คือบ่
ดอกใหญ่ ดิเตอร์บอกกับลุงเจียวว่าเดินนี่นะ ใหญ่มากอ่ะเขียวโยงเลย
บ่พ่อสีเขียว
มึงก็เอาห่างมากักแต่
มี เดี๋ยวเราต้องตัดมันทิ้งไว้นะคะ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้ามันจะไม่เกิด
อ่า
คือที่หัวใหญ่ เอาแต่ดอกไม้
หัวยังใหญ่เลย
นี่
ถูกไหมถูกไหม
อะไรกัน โอ้โห
สองดอก
สุดยอด คุ้ม
เห็ดมันปู เออเก็บเห็ดมันปูก็ได้ปะ ฮะ
แถวนี้มันน่าจะมีเห็ดขึ้นนะ มันหมดเวลาออกแล้วนะ
สองสามแล้วแหละ
เห็ดปวก
เห็ดหยังเห็ดไข่
มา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 ไทย
เห็ดไข่
ไป
อืม
นี่หนึ่งดอกครับ
ใส่เดี๋ยวเห็นดอกมั้ยกัน
นี่หนึ่งดอกครับ
ป้าด โอ้ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่
นี่หมานครับ นี่ตุ่มหนึ่งครับ
อืม
นี่ตุ่มหนึ่งนะครับได้
โอ้
นี่ตุ่มหนึ่ง
กี่ดอก
ดอกหนึ่ง
สามดอก
อืม
อันนี้ตุ่มหนึ่ง
โอ้ตัวนี้ด้วย
ตุ่มนี้สวย
อืม
มืออื่นกับพาราครับ ตุ่มนี้สวย ว่าแต่ท้ายคลิปนี่นางเอาทั้งหน้าบนเลิกว่า
เก็บดอกนี้เก็บดอกนี้
อือหือ
<laughs> สามดอก
นี่นี่ดอกนี้งาม
ขออีกสามดอก เบย
มันแปดดินเนาะฝนมันตกเนาะมันเกือบนั่นแหละนี่
แปดแปดนี่แปลว่าอะไร
มันติดดินไง
อ้าว
มันห้อยมันเน่า
อืม คือ
มันเน่า
ที่แม่เว้ย มึงนี่ให้งามตัวละนาง
ฮะ
มึงนี่ให้งาม
โอ้ยหินงามกันนี่วะ
พูดอะ
มากหลายยังวะเนี่ยเนี่ย งามครับ
ไปย่างไปดูจ้ะ พูดอะ
มาใต้รูปจ้ะ
ย่างเทเลย
ธรรมชาติสวยงามมาก
เขาอย่างนะ
ฮะ
เขาซื้อเขาเขาซับแหง
เออ เขาซับแห้ง
เขา เออ
<laughs>
พูดอะไรกังหันลม
เออ
อันนี้เขาเขาลงมาใต้เขาพุ่นทั้งเขาหนึ่ง
สวยงามมาก
อันนี้เป็นเป็นที่โล่ง ที่โล่งโล่งๆเลยแหละ อันนี้เขาต้องย่างลงไปเด่น ดอกใหญ่อยู่ด้วย ดอกหนึ่ง กิพาไปเบิ่งบ่ออหย่างก็อู้เบิ่งหอยเห็ดเน่าด้วย ไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่มีนาง
อืมเนี่ยที่มาเบิ่งบ่อเนี่ย น่าจะอ่อนบ้องปะ เนี่ย
บ่อน้ำสิบ่เคยแห้งนะเนี่ย
มาเด้อมาเบิ่งเด้อ พอธรรมชาติ
บ่เคยแห้ง
สะอ่อน มันเป็นน้ำบ่อบ่อต่อหรอวะ
จาก เออ
เห็ดแข็งใส่กันหมด โอ้ยอยากล้างหน้าด้วย
ที่เป็นหยัง
<laughs> เฮียน อันเขาท้าไว้ยามรอ <laughs> อายเลย
แม่นอีกหน่อยเดี๋ยวละ
อืม
ว่าจะลองเลาะเบิ่งเห็ดปวก
เออดังหานพอเนาะ
อืม บ่เคยหม้องนี้บ่เคยเห็นเด้อพี่ใหญ่
ถ้าเป็นน้ำไหลก็จะเป็นน้ำตกเนาะ
น้ำตกคือจิงามว่ะเจี๊ยบ
น้ำฝนเนาะ ไหลลึกลึกลึกลงนี่เลยเนี่ย ท่านมาที่บ่ามาเต็มนี่เลยแหละมันไม่รู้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  น้ำฝนตกเนาะ
มาคนเดียวก็ล่องเลยดิ
แม่นบัลลากันแล้วนะ
รู้มั่ง
ฉันมาทำอะไร
ล่าแม่นบ่
เหนื่อยแล้ว
เบิ่งดูพุ่นน่ะ
เราจะขึ้นเขาไหวไหมเนี่ย
โอ้นู่นนู่นนู่น
จุดหมายปลายทางเขายุ่งเลยนะนาง
สู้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 
ไป
สู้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 
เดี๋ยวเดี๋ยว สักดอก
ห้าดอก มันบ่พอที่เอื้อนดอกแม่นาง
เอ้าเดี๋ยวมันกับนี่มู
มันห้าดอก
ดอกตูมหรือดอกบาน อ้าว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  เอ๊
มาหาเบิ้งดีๆกำลังขึ้น ขุดได้สมมาพาคนแล้วก็เรียกเพื่อน
อ้าวเหรอสั่งเป็นนะเนี่ยนั่นน่ะ
นี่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 อีกเหรอ เนี่ยละ
นั่นน่ะ ไม่ธรรมดานะ
ขุดเอาขุดเอา
เซ่
แล้วห้อยผู้ใดย่างวะ
โอ้
อืมขุดเอา
เป็นซี่เอาเอาเอากล้องสัน อยู่เด้อ
โอ้ยเห็นนี่นี่มันห้อยขาหลังเนาะ
ห้อยเราเอาเด้อ
เออห้อยเขาเอาแล้วฉันเล่นเบิ้งยืนเบิ้ง
บ่ธรรมดา
ห้อยไอ้เจี๊ยบมันท่วงว่าห้อยเขาเอาเห็ดฉันเลยย่างมาเบิ้ง
เจ็บเนาะ
ว่าฉันมายืนดมอย่าดมแล้วฉันเห็น
ที่มันก็แตกลายดอกเลย
มันกำลังขึ้นละ
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้หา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 
ระวังเหยียบด้วยนะกำลังขึ้น
เหยียบเด้อ
เห็นไหม
นี่เด้อนี่เด้อเพิ่นได้เด้อ นี่ไงเจี๊ยบนั่นไงเจี๊ยบแกไม่กี้ถอนละเจี๊ยบข้างตะกร้าแกนะ
เนี่ยเนี่ย
มันก็เห็นอีเหรียญเนาะ
ยังน้อยได้แล้วแข็งแล้ว
มาป้าเอา
เป็นที่ไหนกัน
อืม
ถ้าโบแบกก็เห็น
ก็พ่อลองเสียหาค่ะ
ถ้าโบแบกก็เห็น
ผู้ใดมาจุกฮอดนี่เดี๋ยววะ
ห้อยเขาเอาว่าก้อนมันออกบ่สุด
อืมคือกระดาษกระเทียม
อืม ตาบ่ดีบ่เห็นมันมูเด้อเดี๋ยว
มันกำลังขึ้น
เห็นดับภาพพลังเหลืองนี่
อืมเนี่ยเฮ้ย
เนาะ
เจี๊ยบแกเหยียบหรือเปล่า
เหยียบแล้ว
เนี่ยนั่งเบิ่งก็ได้ เพราะว่ายืนมันบ่เห็น
มันกำลังซอดดินใช่ไหมเจี๊ยบ
นี่ไง
อืม
เห็นไหมน่ะแกเหยียบใช่ไหม
เราขุดสักครู่
เอาตะกร้ามาวาง
เอาลองดูสิ
แล้วเราค่อยเรียกเพื่อนว่าใช่
เออ เออ ไม่ว่าดอกผู้ใดเห็นก็เอาโลด
คือกัน
อ่ะ
อีเล็กใช่ป่ะ
เนาะ
เห็นไหมเนี่ย
กำลังขึ้น
เห็นไหมเนี่ย กำลังชิปุชิปิ
ผู้อื่นมาอีกโลดเนี่ยฉันว่าขึ้นเลย
เมียนเมียน
นะกำลังขึ้นขึ้นเลย
มองเก้านี่เราสิ
โอ้ อันนี้ขาดูเจี๊ยบเจี๊ยบแกนี่ดู อืม อันนี้อันนี้
โอ้ยโอ้ยคันใจมูกันไปก้อนก็ที่หลงป่าก็ที่เอิ้นหาเขาบ่เห็น
อันนี้คู่พ่อ
เสียงการทั้งร้ายนัก
เห็ด เห็ดมันจูม กำลังแตกดิน
เออมืออื่นมาเอาอีกนะ คืนนี้แค่รอบบริเวณกันนี่ละแล้วก็ป้านี่ละเนาะ ติ้วมาโลด ก็ยังวานด้วย เขายังวนวนว่าที่ล้อให้มันบานจากดอกนึงเราก็จะค่อยหาเนี่ย
ถ่ายเห็นหน้าเลยเลย
เนาะ แล้วมันก็เห็นมาที่ไหนเขาอะ
เห็น
เดี๋ยวจะไปโพสต์ในพล
ก็ว่าได้ใบไม้คือกันเลยเดี๋ยวมา
ขุดเอาไปยังโอ้มันถูกละ
มันสู้แล้วปล่อยมันซะ
ฮะ
ปล่อยมันจะไปกินอย่าง
เอาเอา
พอแล้วจ้า อีกหนึ่งหมู่ นี่ เอา เดี๋ยวเบิ้ง หักเลยล่ะ ดื้อได้หลายเท่าล่ะ
กำลังจะหูกลับไปหาพวกมึงว่าเดี๋ยวที่ว่าทิมกันนะท่านโอ้ยมาพอพอดี
เออ เอาขุดเอา เออนั่งเบิ้งเพิ่นขุด จะเบิ้งได้โอ้ได้หลายอยู่ มานั่งเบิ้งเพิ่นขุด
หาเบิ่งมือมันดู ลามบ่
เวลามดอกมันบานแล้ว โอ้มีใหญ่นางได้หลายนี่นี่ เฮ้อ
มือแตกอีกละ มีแต่หมดขันเว้ย
มันสิแตกค่อยๆ
มันขึ้นแล้ว
มีแต่หมดขัน
มันบานแล้วพี่น้อยตูมไม่มีดอก
แมน
ดีแล้วพี่น้องเจอของดีแล้วพี่น้อง โอ้ยสุเบิดตาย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  สุเบิดสุเบิดตายหาแล้ว ตายแล้ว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 อักเอากันเด้อ อักเอากันเด้ออย่าปากเด้อเฮา นางยุ่มที่สาม
อืม
โอ้เสียดายมันเน่าแบบนี้นางเนาะ
อืม
เฮ้พี่เอาคนละยุ่ม
เออเอาคนละนุ่ม ปันกันพอได้กิน
มันเน่าเลยนางเนาะ
อืม
อืม
สู้เบิดนี่ว่ะ
เสียดายครับ
งานได้ยังไงเนี่ย
ปล่อยกันสองดอกน้อยๆตุ โอ้เสียดายเห็ด
ที่ไหนนะ
เสียดายครับ
ตาที่เห็นตอนมันอันอุ้มลุ้มเนาะ
ผมบอก
แต่หวานนี่เนาะมันออกอ่ะ
เนาะแต่ว่าออกน้องเบิดออกมือต้องออกอีกแต่ว่าเวลาเจ้าของใส่กระตาบ่ระวังเนี่ย เอาดอกนี้โชว์มั้งซีเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ทันสรุปนะเนี่ยยังมาบ่ครบ
ถ่ายเป็นรูปแม่เดี๋ยวดู
ถ้าคนบ่พอนาง
อ๋อ มื้อนี้สรุปไหม
สรุปแล้วนะแค่ไม่ให้นาง
มื้อนี้สรุป
นางหมานก็มู
หมานเห็ดปวกอยู่เด้อมื้อนี้เพื่อ
ได้หลายโลอยู่
เพื่อ
คิดถึงสิบโลละ
อันนี้สู้อันนี้สู้
ย่างมามันเห็ด
ยาง
อุ้ยเราไม่น่าเดินเลยไปลึกกว่านั้นไม่ได้จักดอกเลยเนาะ
อืม
ยางสิบโล